สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 28 มกราคม จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปาได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 1287 เป็นเงิน 2,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จากโจทย์วิเคราะห์ได้ว่าเป็นการทำงานที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กลับไปที่โปรแกรมค่ะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow เราจะทำ voucher กันนะคะ ให้เลือกที่รูปเอกสารลงรายวัน voucher ค่ะ ในการบันทึกรายวันเราจะบันทึกที่สมุดรายวันจ่ายนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มรายการ กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ เรามาบันทึกรายละเอียดของเอกสารกันนะคะ มาที่วันที่ลงบัญชีค่ะ ใส่ 28/01/59 ค่ะ ลงมาที่รายละเอียดนะคะ เราจะใส่คำว่าค่าจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่ะ สำหรับรายละเอียดการลงบัญชีเราจะยังไม่บันทึก แต่เราจะไปบันทึกที่เอกสารประกอบการลงบัญชีให้เสร็จก่อนนะคะ เราจะกดปุ่ม F7 Link ค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอให้เลือกเอกสารประกอบการลงบัญชี ซึ่งตอนนี้ไม่ได้บันทึกจึงยังไม่มีรายการใดๆค่ะ เราจะเพิ่มรายการนะคะ กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วโปรแกรมจะให้เลือกกลุ่มของเอกสารค่ะ เราเลือกเป็น PINV_PROD ใบส่งของทับใบกำกับภาษี สุดขีดเชื่อซื้อธุรกิจซื้อมาขายไปค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้ามาให้บันทึกรายการเอกสารแล้ว ประเภทเอกสาร ใส่จุด Enter ค่ะ ในที่นี้บิลค่าน้ำเป็นบิลซื้อสดนะคะ ซึ่งจะตรงกับรหัส BR ค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นเล่ม 0001 ให้ ซึ่งในที่นี้เราใช้เลขที่นี้ตลอดนะคะ มาที่เลขที่เอกสารอ้างอิงค่ะ ใส่ 1287 ค่ะ ส่วนวันที่เอกสารโปรแกรมจะดึงมาให้จากที่เราคีย์ใบสำคัญนะคะ ก็คือวันที่ 28 มกราคม 2559 ถูกต้องแล้วค่ะ ลงมาที่เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือกเป็น S-06 การประปานครหลวง กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ เราจะมาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ เราจะเพิ่มคำว่าค่าน้ำเข้าไปข้างหน้าค่ะ มาที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ใส่ 2,000 บาท ประเภทใส่จุด Enter ค่ะ เลือก VAT 7% กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ เป็นการเสร็จสำหรับการบันทึกบิลค่าน้ำซึ่งเป็นบิลซื้อสดนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ตอนนี้เราบันทึกบิลค่าน้ำเสร็จแล้วมาดูรายการต่อไปนะคะ รายการที่ 2 ของวันที่ 28 คือบิลค่าไฟฟ้าค่ะ จ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 8982 เป็นเงิน 3,000 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 7% ค่ะ กลับไปที่โปรแกรมค่ะ เราจะคีย์รายการต่อไปนะคะ กดปุ่มเพิ่มค่ะ แล้วเลือกเอกสาร PINV_PROD นะคะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสาร ใส่ BR ได้เลยค่ะ แล้วก็มาใส่เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ คือ 8982 ค่ะ แล้วก็ลงมาระบุชื่อเจ้าหนี้นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก S-07 การไฟฟ้านครหลวงนะคะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ลงมาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ เราจะเพิ่มคำว่าค่าไฟเข้าไปค่ะ ยอดเงินก่อน VAT นะคะ คือ 3,000 บาทค่ะ ประเภทนะคะ ใส่เลข1ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ ตอนนี้เอกสารเรามี 2 ใบแล้วนะคะ เราจะไปคีย์ใบที่ 3 ค่ะ กลับไปดูโจทย์กันค่ะ จ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 3894 เป็นเงิน 1,000 บาทบวกภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 7% เข้าไปที่โปรแกรมกันเลยนะคะ เราจะมาเพิ่มเอกสารค่าโทรศัพท์กันเลยค่ะ กดปุ่ม F3 เพิ่ม เลือกกลุ่มงานที่เป็นบริการค่ะ คือ PINVC _SERV ใบส่งของทับใบกำกับภาษีสดซื้อธุรกิจบริการค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุด Enter นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกรหัส BU ค่ะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินบิลเงินสดบริการค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ เราจะมาใส่เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ในโจทย์กำหนดมาให้คือ 3894 ค่ะ มาที่เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกบริษัท TOT จำกัดนะคะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ แล้วก็มาใส่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ โดยเพิ่มคำว่าค่าโทรศัพท์ค่ะ ยอดเงินก่อน VAT นะคะ 1,000 บาทค่ะ ประเภทใส่เลข 1 ค่ะ ตอนนี้เราบันทึกบิลค่าโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ แต่รายการนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เนื่องจากค่าโทรศัพท์เป็นงานบริการ สิ่งที่เราต้องบันทึกต่อก็คือ หักหน้าที่จ่ายค่ะ เราต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ในอัตรา 3% ขออภัยค่ะ เราต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ในอัตรา 3% นะคะ เราต้องเพิ่มเอกสารอีก 1 ใบค่ะ คือกดปุ่ม F3 เพิ่ม เลือกกลุ่ม PTX_ 353 ใบภาษีหักหน้าที่จ่ายวงเล็บเราหักเขานะคะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุด Enter นะคะ แล้วเลือก XL ค่ะ คือใบภาษีหักหน้าที่จ่ายบริษัทหักนิติบุคคลยื่นภงด53 ค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ สำหรับเลขที่อ้างอิง เราจะใส่เป็นเลขที่ของบิลค่าโทรศัพท์ เพื่อว่าที่เราจะได้จับคู่ว่าใบหักหน้าที่ ที่จ่ายใบนี้เราหักเนื่องจากเอกสารใบไหนนะคะ ใส่ 3894 ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกบริษัท TOT จำกัดนะคะ กดปุ่ม Enter เลือกค่ะ สิ่งที่เราต้องมาใส่คือเงื่อนไขการหักภาษีค่ะ ใส่เลข 1 นะคะ หักหน้าที่จ่ายตามมาตราอะไร ถ้าเราไม่รู้ใส่จุด Enter ดูค่ะ 1 ก็จะเท่ากับมาตรา 3 เตระสะนะคะ เราจะใส่เลข 1 ค่ะ ลงมาที่ประเภทเงินได้ค่ะ เราจะคีย์เข้าไปว่าค่าโทรศัพท์ จำนวนเงินคือ 1,000 บาทค่ะ อัตราภาษีใส่เลข 3 ค่ะ มูลค่าภาษีนะคะก็จะเป็น 30 บาทค่ะ ตอนนี้เราคีย์ใบหักหน้าที่จ่ายเสร็จแล้ว กด F10 บันทึกค่ะ กลับมาที่รายละเอียดของการลงบัญชีมี 4 ใบ ครบถ้วนแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เราจะกลับไปที่หน้า voucher นะคะ โดยเราจะมาบันทึกรายการบัญชีค่ะ รหัสนะคะใส่จุด Enter ค่ะ เลือกเป็นค่าน้ำประปาค่ะ ขออภัยค่ะ มาที่ชื่อบัญชีเลยนะคะ เราจะพิมพ์ไปว่าค่าน้ำประปาค่ะ จำนวนเดบิต 2,000 บาท รายการที่ 2 นะคะ ค่าไฟฟ้าค่ะ เดบิตค่าไฟฟ้า จำนวน 3,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เดบิตค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวน 1,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เดบิตภาษีซื้อค่ะ ยอดเดบิตนะคะ 420 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายค่ะ จำนวนเงินเครดิตนะคะ 30 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เครดิตเงินสดค่ะ จำนวนเงินเครดิตนะคะ 6,390 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากคิดเลขเองก็กดปุ่ม F2 สมดุลค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 6,390 ค่ะ อันนี้นะคะ เราจะลงบัญชีเองค่ะ โดยไม่ต้องซ้ำหน้าลิงก์นะคะ เมื่อบันทึกรายการเสร็จแล้ว กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกรายการค่ะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ กดปุ่ม Yes ค่ะ เราจะให้โปรแกรม running เลขที่ voucher ให้นะคะ เมื่อไม่บันทึกรายการต่อแล้ว กดปุ่ม Escape ออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการบันทึกรายการค้าวันที่ 28 มกราคมค่ะ